สร้างสรรค์ความบันเทิง ดูเพลินๆ สบายๆ สไตล์ Angel Channel
แก เรามาแกะน้องคนนี้กัน ซึ่งมันน่ารักมาก เดี๋ยวมาดูนะจ๊ะ มันเป็นเลข มันมีไล่เลขที่เท้าด้วย
เป็นเขียวแน่เลย
เออเลขไม่เหมือนกัน run number เลิศ สีเขียว
เขียวอุ้ยเขียวน่าร
อุ้ยเขียวมันเป็น
ัก
เขียวดี
เขียวน่ารักเขียวน่ารัก
เขียวแล้วมันคอเป็ด
ตาหลุดมาก
นี่อยากเห็นตัวหน้ากล่องสีเนี้ย
สีอะไรอ่ะ
อยากเนี่ยสีน้ำตาลอ่อน
หน้ากล่อง
น้ำตาลอ่อน
อันนี้เลยปะ
ฮะ
ฮะ
สีอะไรอ่ะ
สีไหน
เธอ
แรงมาก ขนลุกเลยอ่ะ
ใช่ปะเนี่ย
ใช่ มันไม่มี สีแดงเนี่ยไม่มี
นี่ secret น้องเขาเป็นหูแบบหูแมว
สีขาว
อ่ะแล้วฉันไม่ได้ตัวไหนอะ
ไม่ได้ตัวหน้ากล่อง
ซึ่งตอนหน้ากล่องน่ารัก
แก เท่ากับฉันต้องตามหาตัวสีเทาน้ำตาลอ่อนขอให้เปิดมาแล้วเจอน้ำตาลอ่อนแล้วฉันก็จะมีครบยกบล็อก
น้ำตาลอ่อน
มันถอดนะ
แล้วก็จะเสร็จคลิปด้วยกล่องทาง
ใช่
น้ำตาลอ่อนยัง
ทำไมมีการสองใบ ฮะ
น้ำตาลอ่อน
อ้าว
ให้มาเกิน
เฮ้ย เราได้ใบ
เลิศ
แล้วตัว secret เมื่อกี้มีการ์ดเปล่าเช็คยังอุ้ยตัวน้ำตาล
ครบแล้ว
อุ้ยตัวน้ำตาลอ่อนน่ารัก
อ่อนน่ารัก
น่ารักมากเลยแหละน้องอ่ะ
ว่า
น่ารักจริง
อุ้ยน้ำตาลอ่อนน่า
คุณนะใครจะตามนะจ๊ะก่อนที่น้องจะดังไปมากกว่านี้นะคะน่ารักมากอ่ะน่ารักมาก แต่ว่าตัวอื่นก็น่ารักนะต่อให้ไม่เป็นซีก็ตามนี่ น่ารักมาก มีเลขด้วยเลิศน้อง รัก